จัดไปอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ หกชุดเบาๆ ครับ ลายไม้ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ราคาถูกก็มีราคาแพงก็มีครับผมลายใหม่ ผู้ใดสนใจทักมาได้ครับเด้อ ครับโต๊ะแตงโม ฟุตบอลสีขาว สตรอเบอรี่สีแดง ครับ พอวันนี้พอแค่นี้ ลายไม้สวยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบเซน จัดไปเบาๆครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับปลายไม้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับผมความยาว มีเก้าอี้สองตัวนะครับ อ่าดูลายไม้เสมือนจริง นี่ครับ เปลือกไม้ เป๊ะๆลาย เงาวับครับ ใสอย่างดีเคลือบแลกเกอร์พร้อมเบอร์ โอเคครับผม